นี่นะครับอย่าคิดว่าตัวเล็กไม่ร้ายนะครับดูนะครับ นี่นะครับคือผลงานของตัวเล็กนี้นะ อ้าวหล่นหายเลย นี่เจอแล้วเห็นไหม นี่ นี่นะครับใบแหว่งขนาดนี้เลยนะตัวเล็กอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับดูนะครับ คิดว่าตัวเล็กไม่ร้ายนะครับนี่ มีอีกตัวหนึ่ง ไม่โดนขวดนะครับ เจอไหม เราจะหามันเจอไหม ไม่เจอ ปัดแล้ว เอาขวดรองเอาขวดรอง พอขวดรอง ปึ๊บ หล่นลงไปในขวด เดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนต่อ ต้นนี้ก็มูซังคิงนะครับนี่ เห็นไหม โอเค มือรองก่อน นี่ โอเคหมดแล้ว นี่ดูมันกินเหลือแต่ปลายยอดเลยครับไอ้กิ่งไอ้ใบอ่อนมัน หมดเลยนะครับ ต้นต่อไปนะ ออส มีคนออกมาบอกว่านอนทรายมันไม่กินรากเที่ยงวะ วันนี้เหนื่อยเลย หล่น ไม่มันล่นลงมาที่กิ่งนี้นี่อันนี้ ตอนนี้แมงก็เริ่มเยอะแล้ว มาตามแสง โอเคนะครับต้นนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ พอได้ตัวหนึ่ง ตัวเล็กนะ โดน นี่ยังเก็บกลับมาได้ โอเคไม่มีแล้ว นี่นะครับ เอามือรองก่อน โอเค ลอง ไป มาเดี๋ยวครั้งนี้ โอเคไม่มี
อืม
แต่มันกำลังขึ้นมา
อืม
กำลังขึ้นมา อันนี้มี คนหนึ่งคนหนึ่งกันก็เอาเข้าไปใต้ที่ใต้โคนนั่นว่าใต้โคนเป็นรูเรื่องว่ารูไอ้ไรเรื่องว่า
อืม
มูนี่ว่าเนี่ย ดวงแรดอะไรขึ้นมาจาก ใต้โคนนั้น ขึ้นมากินใบมันนะ
อืม
โอเคพอได้แล้วตัวหนึ่ง นี่ โอเค นี่ครับที่ปลายใบนะ โอเค เอาป่ะ
แต่ถ้าผลตัวเยอะแยะเว้งไปทางใบดู
กินจนหมดถึงโคนเลยอยู่ตัวเยอะแยะ เดี๋ยวเราไปดูต้นพริกไทยกันนะครับ ต้นพริกไทยเราโดนกินหรือเปล่า นี่นะครับ อันนี้ก็ตะขบไทยของเรานะครับ ไม่มีรอยกินเลยนะใบแข็งเนี่ยวะ โอเค พริกไทยของเรานะครับมันกินไหม พริกไทยไม่ค่อยมีใบแหว่งนะอ๋อมีกินเหมือนกันนี่ดูปีใบแหว่ง แต่มันคง อร่อยน้อยกว่าทุเรียนแหละดูท่าทางละ โอเคไม่เจอสักตัวหนึ่ง ยังไม่เจอ อ๋อนี่ไง ได้ตัวเล็กไปตัวหนึ่ง มังคุดของเรานะครับอายุ1 ปีแล้วนะครับก็สูง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูมังคุดก็โดนกินนะครับดูใบแหว่ง แต่วันนี้ไม่มีนะครับ โอเคดูพริกไทยเราที่ต้นเพกา โดนกินไหม โอเคไม่มีนะครับ
ตกได้หลายตัวไหม
ปลาอยู่นี่
อ๋อเนี่ยแมงพัดน้อย
แมงพัดน้อย <laughs> เนี่ยยังเหลือ2ต้นนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะ ตรงนู้นไม่หาที่แต่ว่าตรงที่ว่า ในทางลุ่มนู้นนะ แต่ต้นนี้ยังไม่หาที นี่เจอเลย นี่ เก็บเลยนะครับ ใช่ใช่ครับไอตัวเล็กคือด้วงทรายตัวเล็ก ไอด้วงทรายตัวใหญ่คือไอด้วงแรดอ่ะ อันนี้คือเขาเอามาวิจัยเลยจับมาใส่ไอ้นี่เลยตู้ปลาที่ว่าเขาใส่ดินใส่อะไรไว้ยัน ให้รู้กันไปเลยว่าไอเนี่ยออกมาเป็นอะไร มีหนอนด้วยนะครับนี่หนอน ดีดเลย <laughs> ต้นนี้นะครับก็ยอดเขาโดนไอ้แมลงปีกแข็งนะครับเขาเรียกอะไรนะ ด้วงหนวดยาวนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นกิ่งรอบต้นนะครับแต่พอโดนด้วงหนวดยาวกัดเนี่ย ก็แตกยอดใหม่นะครับก็ยอดใหม่ก็กลายเป็นกิ่งแพนนะครับขึ้นไปเนี่ยเริ่มไปตั้งทรงพุ่มใหม่ เป็นกิ่งกระโดงใหม่ วิ่งไล่ด้วยเหรอ วิ่งไล่ด้วยเหรอ เร็วๆตอนนั้นน่ะ น้องไปทางไหนไปทางไหนเยอะ อันนี้ ไม่กล้าไปกลางนู้น กลางต่อกัน
คุณมานี่ก่อน
ไหน อ๋อนั่นไง นี่เห็นไหมมันอยู่ที่ใบตอง กินใบตองด้วย2 ตัว 3 ตัวเอาเดี๋ยวบอกงอไม้เอาจับตา นี่นะครับก็กำลังเก็บที่ใบตองครับมีอยู่3 ตัวนะครับ โอเค เก็บเรียบร้อยไปขึ้น
ไม่เลือก
<laughs> กินไม่เลือก โอเคเดี๋ยวเราเหลืออีกต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามไปข้างนู้น บอกปอได้ปอเดินข้ามไปข้างนู้นกันนั้น โอเคต้นนี้ไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปข้างนู้นนะ แกนได้ตัวเล็กไปแต่ว่า
เป็ด
เดี๋ยวคอยท่องกันเลย
โอ้มาแล้วนี่ ไม่ต้อง
เดี๋ยวต้องเอาสปริงเกอร์ไว้ตรงนี้ สามวัว
จับ
ถ้าว่าปอดสามวัวตั้งแต่มันทำได้แต่โดรนเดียวแล้วเลยทีนี้ มันกวบร่องโดรนทีเดียวไม่ได้แล้ว ปั๊มมันเริ่มย้อนแล้วกันเลยแต่ว่า อะไรแล้วไปหมดแล้ว ขึ้นนู้นแล้วเดินลงไปตีน้องได้ นี่ เพิ่งมา ก่อนไว้ห้าไปเลยรอบนึงไอ้แก มันมีแต่ตรงยอร้อนนี่
นี่ตกรถตกรถตกรถ
นี่ด้วงหนวดยาวนะครับอันนี้ต้องเก็บนะครับนี่ดูชัดๆนี่นะครับคือด้วงหนวดยาวนะครับ
มันกลดกิ่งทุเรียนเลย
นี่ ต้องจับระวังด้วยนะครับเวลาจับเพราะว่า มัน มีปากนะครับ
นั่นนะ
ดูปากนะครับ
ปาก เนี่ยกลดกิ่งทุเรียนเลย
นี่นะครับ แมงกลดกิ่ง
หยอดคาดเลย
เนี่ยครับที่ต้นที่บอกเมื่อกี้ที่ว่าด้วงหนวดยาวก็คือตัวนี้ครับคือด้วงหนวดยาว ต่อยาง ต่อยาง ลูกนู้ก็ต้องท่อม
ได้
บอกว่าแต่มุดไอ้ตันก็ไม่ตำ มุดนั่นไม้อันยาว ต่างได้กว้างๆ
ว่าไอ้นี่นะ
อันนี้ว่าแต่มุดไอ้ตัน ต่างได้กว้างๆ
ตันจานรถชนของขาวเลย
ไม่จันเลยนี่ จันรถกลวมรถเหยียบได้เลย
ไม่เอาเว้ยมันตัวเอ็นเหล่า นี่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวแต่ก็มาค่อยเองนะ
แล้วก็อันนั้นนะ อันนั้นคือเอาไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเร็วโอ้
ไม่นี่ตรงนี้นี่ที่พ่อพูดถึงกัน ตรงนี้มันนิดเดียวนี่
เนี่ย ไอ้แมงกรดกิ่ง
ระวังมันกัดนะ
อ๋อ ไม่หี
ด้วง
แมงอีเออ
มันคือด้วงหนวดยาว
มัน ตัว
นี่เลย
อันนี้ตัวร้ายเลยวันก่อนเดี๋ยวท้วนปลาเละเลย
กัดรถ หมูด่านกิ่งตอนเยอะแยะเลย รวมกาด